ที่เตรียมนะคะก็มีเห็ดออรินจิ 200 กรัมนะคะ แครอท 100 กรัม ต้มสุกแล้ว ฟักทองก็ต้มสุกแล้ว 100 กรัม น้ำเปล่า 100 ซีซี ต้นหอมญี่ปุ่น 1 ซอย หั่นฝอย 50 กรัม เม็ดถั่วลันเตา อันนี้หยกเอาแบบแช่แข็งมาเนาะ 50 กรัม ไข่ขาวต้มสุกนี้นะคะ 2 ฟองเฉพาะไข่ขาว แล้วก็แอปเปิลเขียว แอปเปิลเขียวหั่นแว่นบางๆ ครึ่งลูก น้ำมันรำข้าว 2 ช้อนโต๊ะ แล้วเดี๋ยวเอาทุกอย่างไปผัดรวมกันค่ะ น้ำมันรำข้าวนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ
เมื่อเช้า
ก็ประมาณ 2 ช้อนชาปกตินะคะ
เมื่อคืนมันมาหน้าบ้านไอ้ติ๋มอ่ะ เช้า
เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ก็ทยอยใส่ของจีรกระจ้อยนะคะ อันนี้เห็ด ใส่เห็ดไปก่อน อันนี้เดาเอาว่าใส่อะไรก่อน เพราะอันนี้มันยังไม่สุกก็เลยใส่นี้ไปก่อน หมอเขาก็ไม่ได้บอกว่าให้ใส่อะไรไปก่อนนะคะ อันนี้ยกใส่เห็ดไปก่อน เห็ดกับผักนิดหน่อยนะคะ นี่ เห็ดออรินจิ ผัดให้สุกสักครู่ ใส่น้ำไปหน่อย เพิ่มความชุ่มฉ่ำนะคะ ใส่ไว้เลย ผัก นี่
อ๋ออยู่ยังไม่เสร็จเลย
ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ
ยัง
โอ้ยเยี่ยม ไป
ต้นหอมญี่ปุ่นแล้วก็ถั่วลันเตา เมื่อเห็ดสดสุกก็ทยอยใส่ฟักทอง อะไรนะ แครอท แล้วก็แอปเปิลนะคะ แล้วก็ไข่ขาวใส่เทยกถาดทั้งหมด อันนี้ดูมีสีสันมากเลยนะคะวันนี้ ก็ใส่จานหลังจากผัดเสร็จแล้ว จานหรือถาด โอ้ย ชั่วโมงนึงจะเคี้ยวหมดไหมเนี่ย เยอะมาก รวมมิตรสีสันนะคะ โอ้ตั้งชื่อเองด้วย
วันนี้หยกจะใช้ 100 กรัมนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องซาวนะคะ ไม่ต้องซาวเยอะ เทน้ำทิ้ง เทน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็เอาข้าวมาขยี้10 ครั้ง เอาน้ำใส่ลงไปนะคะ ตักข้าว นี่ แล้วก็เทน้ำทิ้งค่ะ เทน้ำทิ้ง แล้วก็ ซักอีกรอบ นี่นะคะ แล้วก็ ล้างจนน้ำใสอะค่ะ กี่รอบก็ได้ จนน้ำมันใสอะแล้วก็ค่อยเอาไปแช่ โอเค แช่ทิ้งไว้1ชั่วโมงค่ะ ให้ข้าวมันบวมขึ้นมา
หลังจากที่แช่ข้าวชั่วโมงแล้วเนาะเราก็ ไอ้นี่น่าจะชามเล็กไปไหม เราก็เอาข้าวใส่ลงไปในชามนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ อันนี้จากข้าว100 กรัมเนาะ ใส่ไปสัก140ก็เอาไปนึ่งนะคะ เพราะว่ากินคนเดียวเนาะเราก็นึ่ง ปิดได้ไหมเนี่ย เอ้ยได้ ครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวไปเปิดดู มาดูนะคะ โอ้ได้ อยู่ อันนี้คือข้าวที่หุงสุกแล้ว ข้าวญี่ปุ่น เราปิดไฟนะคะ แล้วก็ อบดงไว้นะคะ อีกครึ่งชั่วโมง หลังจากที่เราดงข้าวไปนะคะ เราก็ได้ข้าวญี่ปุ่นเนื้อนี้เลยนะคะ น้ำอาจจะเยอะไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวรอบหน้านะ ข้าว100 กรัม เราก็ใช้น้ำ130หรือ120 130ดีกว่า อันนี้ใส่140แฉะนิดนึง เรียบร้อยค่ะ ข้าวญี่ปุ่น กินได้เลย ก็ใส่น้ำมันไป2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ ให้มันร้อนร้อนอีกหน่อยนะจ๊ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่
ต้องผัดมื้อกินมื้อ
แครอท
ผัดไว้เช้าไว้กลางวันไม่ได้ใช่ไหม
ผัดแครอทกับเห็ดนะคะ แครอทกับเห็ด นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ ไข่ขาวกับเต้าหู้นะคะ นี่เรียบร้อยใส่ ก็ใส่มั่วไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง2ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปนะคะ คนเข้ากันนะจ๊ะ แล้วก็เตรียมข้าวญี่ปุ่นนะคะ ให้มันเดือดแป๊บก่อน เมื่อเดือดทุกอย่างสุกนะคะ ใส่ข้าวลงไป นี่คือข้าวญี่ปุ่นที่เรา หุงเสร็จแล้ว กินแค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเย็นก็หนักอีก นี่คือข้าวญี่ปุ่นนิ่มๆนะคะ คลุกให้เข้ากัน อันนี้เป็นข้าวผัดเห็ดออรินจิ มีไข่ขาว2ฟอง ไข่แดงไม่เอานะคะ ไข่ขาวก็ต้มสุกก่อน แครอท50 กรัม ข้าวญี่ปุ่น100 กรัมนะคะ กับน้ำเวลาหุงข้าวญี่ปุ่น100 กรัม แล้วก็น้ำ120 ถึง 130 กรัม นี่ เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ได้แล้วนะคะ เป็นข้าวผัด ญี่ปุ่น กินให้อร่อย นี่ค่ะ เรียบร้อย เอา ก็เสร็จแล้ว ข้าวผัดเห็ดออรินจิค่ะ ต้มยำเห็ดนะคะ มื้อเย็นเราก็ ต้มน้ำนะคะให้เดือด นี่ เราใช้หม้อเนาะ ต้มน้ำให้เดือด 300 ซีซี น้ำก็เดือดแล้วนะคะ ทยอยใส่เห็ดลงไป นี่ เดี๋ยวไม่เห็น ใส่เห็ดลงไปให้หมด เห็ดชิเมจิ เห็ดออรินจิ เห็ดเข็มทองอย่างละ 100 กรัมนะคะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มีฟองนะคะ ตักฟองทิ้งนะคะ เติมน้ำได้ไหมคะ น่าจะได้ ค่ะ ก็จะได้สภาพนี้นะคะ แล้วก็ใส่ เต้าหู้หลอด ซื้ออันนี้มา เต้าหู้หลอดนะคะ ใส่เข้าไปเลย1หลอด กินให้หมดนะคะ นี่ เต้าหู้หลอดนะคะ ต้มให้เดือดนะคะ แล้วค่อยมาดูว่าใส่อะไร เดือดแล้วใส่ ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ น้ำตาลทราย เอ้ยไม่ใช่ น้ำตาลอ้อย เอ้ย น้ำตาลทรายแดง เขาเรียกน้ำตาลทรายแดงค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็เกลือ แต่เกลือหยกไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ มะนาวครึ่งลูก ครึ่งลูก นี่ มะนาวครึ่งลูกบีบไป บีบลุย เรียบร้อย เมนู จัดชามจ้า ต้มยำเห็ดเต้าหู้จ้า เชียว เรียบร้อย